เราชัดเมื่อกี้เพชรอีหยังกัน
โอ้ยปลาหลาบ
โอ้ยปลาลามบัดนี้เล่นสไลเดอร์ยังในป่าบัดนี้ สวยพี่ติ๋มงามค่ะ
ไม่น้ำเนี่ย ไหลกันลืดลง
นั่นละเลิศ เปาะพี่ลุงคือเอาสวัสดีค่ะโลดนั่นต่อหน้าพี่ลุงน้ำนั่น
มาเดี๋ยว
น้ำกันน้ำกัน
แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง
ฝาแฝดแซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีค่ะพี่น้อง
ตัวซ้ำกันเลย
ยายติ๋มสิพามาหาผักบุ้งอีกจ้าพี่น้อง
อาฮักนั่น
ปีนี้สิได้ลื่นล่มอันเหนียวแตกบ่เปาะนี่
อุ้ยสวย
เปาะ
เอาซอยกันฮัก
เปาะกินให้หมดนะ
ป้ามันคือ พี่ลุงเบิงสักลากอยู่นี่ตำๆพี่น่ะ
ชอบของสูง
มาของสูงอีกคือมือว่าน
เปาะนะพี่น้อง
พี่ติ๋มเบิงนั่นตำๆนั่นน่ะ
ดูดูดูนี่
โอ้ยฮัก yes ได้หมดเลยได้หมดเลยเฮ้ยออนซอน
ดูนะดูความดู
ดูความยาวปาด
เปาะ
สุดยอด พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก
ฮักเปาะโอ้โหคนลาดคนลดคนลาด
แม่พี่น้อง
อุ้ยออนซอนจ้ะ
ผักบุ้งฝรั่ง
กรอบมาก
เนาะสุดยอดเลยเนาะว้าว
เป็นเล็กหน่อยนะขึ้นไปไม่ทันเทิง
ว้าวคนลดคนลาดคนลาดคนลด
เป็นเล็กหน่อยขึ้นไปนะแม่ทันเทิงค่ะนะ
เนี่ยยอดต่ำๆเนี่ยนะพี่เนี่ย
ไม่มันขึ้นเพราะว่าดินมันร่วนไง
อือฮึ
โอ้ยเอาตัวนี้ก่อนนะ
เขาขึ้นไม่เอาวะ
นั่นละงามพี่ติ๋มต่ำๆอือฮึโอ้ยออนซอนอ้าวคนนั้นก็ปีนปีนเข้าไปข้างหลัง
ตาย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 
พี่น้องเฮ้ยออนซอน
ออนซอนอุ้ยฮักปอฮักปอ
หักก่อนเด้อ
ฮัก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 
เปาะ
อุ้ย
เปาะเปาะเปาะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ดงผักบุ้งค่ะ
เนี่ย
ออนซอน
ใส่ถุงค่ะ
ฮัก
ป๊าดเฮ็ดได้มันสิใส่ถุงได้นี่
กันยังมา
ยาวแต่เอ้ย
แหนงๆ บ่ต้องเอาน้อยๆ เน้นใหญ่ๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ย จังแม่นเนาะ
จังแม่นเนาะ
ถูกใจบ่แม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ใส่ใด
ได้แขกเอ้ย นี่ๆ ตัวกระขายของตัวนำนะที่สิหักให้
อ่าฮะ
เปาะ มันสูงๆ บ่อยากเอาเปาะ
ปานมันสูงไว้โพดมันต้อง
เปาะ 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 เปาะ
อืม
เปาะ เปาะ
ปาด ข้างหลังพี่พุ่น ปูดข้างหลังพุ่นข้างหลังในหัวพี่เหรอ
เสียไปเฮ็ดหยังกินเฮาเนาะ
แกงส้มเนาะพี่ลุงเนาะ
แกงส้มเอาไปลวกกินน้ำพริกก็อร่อย
ใช่เหรอ เสือขาดซะเนาะ
เสือขาดต้องลองแปลงแรงตามหาแก้มแดงอ่ะปอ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 ฮิ <laughs> ปีนขึ้นไปพี่เต็มเอาขึ้นไปอีกพุ่น
ปีนขึ้นปีนลง
ปีนขึ้น
ขึ้นพุ่นบ่
ที่นั้นเนี่ยเอาข้างหลังก่อนนั่นน่ะคือเอาข้างหน้ามันได้ทั้งหน้าทั้งหลัง <laughs> ชอบประตูหน้าคือประตูหลังก็ว่ามา
ข้างหน้า
ข้างหน้ามัน
เปาะนี่เปาะเห็นบ่ได้ยินบ่เสียงอ่ะ
ได้ยิน เนี่ยจะเอาตรงนี้นี่เออเออ
นี่มานี่เดี๋ยวจะหักไปเบิ่งเปาะๆนี่
เนี่ยนะเนี่ยหักพี่บ่ถึง
เปาะ
เปาะเออแดดดุบละสวย
มันสิล่มนี่นะ
สู้สู้พี่ติ๋มสู้สู้
เปาะอู้ได้เต็มกำแล้วเว้ย เอ้าตัวนี้เอาบ่นี่
เอาจงมาหยัง
เปาะ
ใส่ถุง
นี่ตัวหนึ่งนี่
นั่นละงาม
เปาะเอามาแกะ
ๆเนี่ยสิฮัก นี่
นะฮะ
นี่ นี่ปาด
ถึงไหนแล้วลุงเอ้ย
เปราะ
ต้องไอ้แขกนะฮะเปาะเปาะนะ
นี่ลูกพี่อะถือ
อ่ะ
นั่นละใส่ถุง ออก <laughs> คนนี้
ตอนเข้า
คนนี้เข้าได้ออกไม่ได้ได้คนเนี้ยเนี่ยนะเอา
เสื้อ
สุดยอดอีหลีสุดยอด แม่นเมดได้จากฝุ่น ไปพี่ติ๋ม ลงไปนั่นละนั่นละ
โอ้ยมากเลยเนาะ
อือฮึ ตอนนั้นก็ยังสูงแล้ว
เป็นขวบ
นั่นละนั่นละนั่นละ
น้ำคาเลยค่ะ
น้ำค่ะ เฮ้ย
เปาะ เปาะตรงนี้ก่อนนะ
สวยสวยสวย
เปาะ
มามีเฮีย
เปาะ
โอเค
เปาะ เปาะปาด นี่ทันอยู่เว้ยเปาะ
ได้ได้ได้
เปาะ เปาะ เปาะ
อ้าวพี่ติ๋มทำไมไม่เอาตรงนี้
มันหลายเฮีย
ไปไม่ถึงไปลงไปเอาสิ
ลวงหนูไปตกเขา
ไปทั้งพูนเขาบอกไปทั้งพูนเขาบอก
แรกไหม
งามพี่ อือฮึ เอาบ่ได้บ่นั่นย้อนใหญ่ๆนั่น
ไป
ทำยังไงจะลง
ไม่เห็น ปาดปุ่นนะ
อือฮึ
สิไปเอาอันคุณได้แขกเลย
โอ้ยมันจะถลายลงดิเจ้านั่น
กินไม่หมด
ดูได้มาแล้วไงนี่ไง
เปาะ เปาะ
จ้า
เปาะ เปาะ
มาเก็บเอาสนุกไปงั้นแหละ นี่เหมือนครอบครัวเลยว่ะ
อืม
อาบังไม่เฝ้าผู้ชาย
อืม
อนุมัติเตอร์
อืม นี่
ไม่ยากไปไหน
โอ้ยมีแต่ก้านใหญ่ๆ
นั่นแหละอยู่นั่นแหละรออยู่น่ะ
ขึ้นไม่ได้
ดูสิคะพี่น้องค่ะโอ้ย
พาแกไปขึ้นตรงนู้นไงมันเรียบหน่อย ขึ้นตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวลงก็ลงลงที่เดิมแหละ
พาแม่เขามาตกเขา เอา
เออนั่นแหละ
เอานี่เก็บให้ไปเบิดแล้วข่อยเอาทำนั่นล่ะ
อืม
ทำในถุงข่อยหั่นล่ะพอแล้ว
พี่ก็พอแล้ว
รับหน่อย อากาศมันไม่ดีนะ
ปีที่แล้วมันเรามามันแก่แล้วไง
ไม่แล้วมันไอ้นี่ด้วยมันแรง
นะข้างล่างนะสองสามต้นนั้นลุง
คือมันแข็งแรงรับน้ำหนักหนูได้ไหม เนี่ย
พี่แขกไปเอาอยู่นู่นคนเดียวอย่างเยอะ
เป็น
แต่ตรงนู้นก็ขึ้นข้างบนอย่างนี้นะเหมือนที่เราลงกันไหนวะ
เป็นไงน้องอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างคนเดียวภูเขาก็สูงชัน
<laughs> อิ้ว สูงเด้อพี่น้องเด้อมองนี่
ไหนที่บอกว่าไหนให้มาเด็ดตรงไหน
อยู่ข้างล่างนู่นเราต้องไปลงทางนู้นเจ้ลงตรงนี้ไม่ได้ต้องไปขึ้นทางนู้น
เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่ไปลงอีกฝั่งหนึ่งน้อง จ้า
ไป
ก็ไหลรืดลงเลย สี่แคบลาด
อันนั้นละ
ไหน
นั่นน้อยๆงามๆนั่นแม่นหมดอือฮึ
พี่น้องเบิ่งเด้อฟังเด้อ
โอ้ยอ่อนซ้อน
นี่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 อันนึงนี่
นั่นละ
ไงไงเปาะ
น้อยๆก็แม่นหมดเด้อพี่น่ะ โอ้ยเบิ่ง อุ้ยลำนั่นเบิ่งแน่
จ้า ปะนี่เบิ่งนะอ้านั่นนะอุ้ยอันซ้อน อันนี้น้ำปะ
ไปไปทวนทวน โอ้ยงามๆทั้งนั้นเลยนู่นน่ะ
ปีนเขา
พี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้โอ้โอ้
โอ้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 พี่เต็มลำนี่แม่จังได้สิเห็นชัด
นี่อะเห็นบ่
อ่าฮะเออฮัก
ดูข้างในสิ
ปือข้างหน้าพี่น้ำน่ะ
นี่เนาะ
อ่าฮะ
เปาะ
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
เอาอย่างนี้
พวกไม่มีจะกิน
นี่เด้อเปาะ
แต่น้องผู้หิวโหยจ้า
พี่น้องเอาไป
มา
โลแกน Tim's Kitchen
โอ้ยอลังการงานสั่ง
เอาไปแบกงู
เอ้ย
เก็บไปแบกงูอ่ะจ้า
อ่ะจ้าไผสิเอา
ตัว
พี่ก่อน พี่ก่อนนั่นอุ้ยงาม
นี่พี่น้องมึงแน่
อ่อนซอนเบิ่งคนนั้นปีนเอาปาดข้างหลังนั่นแหมปาด
อ่ะ
โอ้ยงามงามจังได้จะถึง โอ้ยเบิ่งจ้าพุ่นนะพุ่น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 หอบเอาอยู่พี่อุ้ย
เฮาคือสิเอาหลายเขากินเบิดอยู่ติ
เอาไปปันกัน เนี่ยยอดนั่นเอาแน่นั่น
ปีนไปเอาตัวนั้นก่อนเด้อบัดนี้
นั่นน่ะ ดุดขึ้นไป
พี่สิปีนไปเอาตัวนั้นก่อนเด้ออันพี่อันนั้น
อ่ะปีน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  โอ้ย my god ปีนปีนพุ่นน่ะ
ปีนแล้วนะ
ปีน สู้สู้เอาหักเปาะนั่นละเย้ very good
เปาะเมื่อยบ่มีคนแห้งฮักเปาะเด้อนี่เด้อ
เยอะโอ้โห
เปาะ
เบอร์เสียงหักไหม
ฟังฟัง
เปาะ
พี่ล่ะแป๊บหนึ่ง
เออ
โอ้
ข้างหลังชัดเลยเมื่อกี้เพชรอีหยังกัน
โอ้ยปลาหลาบ
โอ้ยปลาลามาดิเล่นสไลเดอร์ยังในป่าบัดทีนี้ สวยพี่ติ๋มงามค่ะ
รูปไม่น้ำเนี่ย
อืม
พี่น้องพอแล้วจ้ายายติ๋มสิกลับบ้านแล้วยายติ๋มได้หลายหลาย อันนี้ส่วนใหม่แล้วจ้าอยู่ในถุงอีกคุณนะมึงแน่คุณในถุงคุณ
มันจะ น้องเอเล่อยู่จ้ะมัน
ท้องเอเล่อยู่พี่น้องเอ้
เคยเก็บเอาอันนี้มันไปด้วยนะเนี่ย
ย
โอเค
บายบายจ้า บึด
ทำไง
พ่อละบ่
พอแล้วบ่พอแล้ว
พ่อ
พอแล้วพอแล้ว
วิดีโอ
อันจะกินเมดติ
กินมืด
เบิด3-5 คนเลยแหละไปแบ่งคนอื่นนำ
ป้ามาเบิ่งเบิ่งพี่ลุง
ครับ เบิ่งเอายอดนี้ให้เบิ่งเลย
เบิ่งพี่ลุงหอบของเจ้านี่แหม่
ปาดนี่ไหม
ป้า
นี่เบิ่ง
ด
อุ้ยสอน
เบิ่งจ้านี่แหม่
เนี่ย แต่ละลำ
เนี่ยแหม่ลำแต่ละลำ เนี่ยคนนี้ได้หลายกว่าหมู่นี่
เออปาด
ปาด บื้ออ่อนซ้อน
เบิ่งถุง
อยู่ในถุงกับพี่นะพี่น้อง ปลาแตก เด็กน้อยกระพองนะคะ เนี่ยคนยืนหล่นกระพองนี่